นางเอกดังรับหนูเอง ดาราโดนแม่บ้านกล่าวหา ให้กินข้าวชามเดียวกับหมา นางเอกสาวขวัญ อุษามณีเปิดใจให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนิวส์โชว์กรณีโดนโยงเป็นดาราที่จ้างแม่บ้านไปทำงานหนักให้เลี้ยงน้องหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และให้ใช้จานข้าวที่ใช้คลุกข้าวให้น้องหมากินด้วย และวีรกรรมโหดอีกที่ยังเล่าไม่หมด โดยยอมรับว่าคือหนูเอง แต่ความจริงไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างเลยแม้แต่น้อย เป็นฝ่ายอดีตแม่บ้านด้วยซ้ำที่ทำเจ้านุ่มนิ่มน้องหมาของสาวขวัญเกือบตายจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล เธอจึงให้อีกฝ่ายออกจากงานหลังทำงานได้แค่สามวัน ส่วนเรื่องให้กินข้าวชามเดียวกับน้องหมาไม่จริงแน่นอน เพราะไม่มีใครทำแบบนั้นได้ ที่สำคัญที่บ้านก็มีพนักงานบริษัทของเธออยู่ด้วยหลายคน คงไม่มีใครยอมให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้น โดยสาวขวัญเผยว่าเป็นหนูเองค่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นการตกลงว่าจ้างกันอยู่แล้ว ว่าทดลองงานเป็นเวลาสองวัน ค่าจ้างเขาก็คือเขากินอยู่อาหารอยู่กับเราถูกไหมคะ แล้วคือเขาทำจนกระทั่งหมาขวัญเข้าโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็ตรวจไม่ได้ เพราะว่าในร่างกายน้องหมาไม่มีน้ำ ตรวจเลือดไม่ได้ เราก็เลยให้เขาออก และเด็กคนที่เป็นคนดูแลน้องหมาก็ไม่พาไปโรงพยาบาลด้วย ขวัญจะจ้างคน คนหนึ่งเราจ่ายเงินเขาถูกปะ แต่เขามาทำให้หมาเราเกือบเสียชีวิต หมาขวัญช่วยตัวเองไม่ได้ เดินไม่ได้ พะงาบพะงาบ เราถึงจ้างคนมาป้อนน้ำป้อนอาหารให้น้องหมาเรา ให้ทานข้าวกับจานข้าวหมาจริงไหม ไม่มี จะบ้าหรอพี่ใครจะทำแบบนั้น พนักงานในออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านขวัญ ถ้าขวัญทำแบบนี้ เท่ากับว่าพนักงานขวัญ สี่ถึงห้า คน หกถึงเจ็ด คนที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ย ก็มีความผิดปกติในภาวะจิตใจเหมือนกันหมดหรอ ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ได้ติดต่อสอบถามกับโรงพยาบาลสัตว์เพิ่มเติมและยืนยันว่าสุนัขของขวัญ อุษามณีแอดมิดกลางดึกจริงและมีอาการขาดน้ำจริงๆ